กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องตังฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ตังต่างประเทศนะเจ้า วันนี้แม่นิดจะปามากิ๋นนี่เจ้า วันนี้ก้อยขมๆ ก้อยขมบ้านเฮานะเจ้า ก้อยขมกับลาบขม มาเจ้า ฮ้องว่าก้อยก็ได้ ฮ้องว่าลาบก็ได้ คนอีสานก็จะเป๋นก้อย คนบ้านเฮาก็ลาบ แต่แม่นิดบ่ได้สับละเอียดเนาะ มาเจ้า อู้แล้วน้ำลายแตก ผักหลายเต็มถาดเลยเจ้า มาเจ้า คลิปนี้ใผฮักใผชอบเป๋นก๋ำลังใจ๋ กดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อช่องแม่นิดตวยนะเจ้า ฝากตวยเจ้า มาเจ้า คนเหนือยังบ่มักกิ๋นดิบ มักใผมักมันเนาะเจ้า มา จัดก๋านเลย นี่ หั่นบ่ค่อยละเอียดเต้าใดนี่ หอมด่วนบ้านเฮา ด่วนใหญ่ แต่บ่ฮู้ตังภาคกลางเปิ้นฮ้องผักอะหยัง ยอดมะตูม มะแข้ง มะแข้ง ก้อยขมๆ ผักนี่ น่าปลูก งามงาม หน้าบ้าน หอมเจียมบ้านเฮา เป๋นหมู่ย่างหมู่ญิง กิ๋นแต่ดิบ เจ้า มันมักเนาะ ป้อแม่แกก็บ่ได้สอนหื้อกิ๋นตั้งแต่น้อยหรอกเจ้า มาเยียะคลิป มากิ๋นในคลิปนี่แหละ ติดใจ๋ ก็เลยกิ๋นบ่หยุดเลยทีนี้ ของมักเนาะ ใผบ่กิ๋นดิบก็ต้องขอโต้ษขออภัยตวยนะเจ้า ดูได้เจ้า มะแข้ง มะแข้ง ห่างหายไปหลายวัน หลายวันแหมแล้ว ฟังลืมกั๋นเต๊อะเนาะ นี่เจ้า เพีย กำใหญ่ต๋าสวดไป ลืมกระดาษทิชชู่ กิ๋นกับแก๋งหน่อ อย่างอร่อย กิ๋นกับแก๋งหน่อ ซาจิ๊น ลาบจิ๊น ไปได้หมดเจ้าผัก พริกโดด เวลาเป๋นหวัด หายใจ๋บ่ออก คัดจมูก คนตางเหนือเปิ้นจะมาตำๆ กับหอมแดงนะเจ้า เวลาไม่สบาย คัดจมูก ตอนกลางคืนหายใจไม่ออก นี่แหละ เขาเรียกสาบเสือหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ภาษากลาง เอามาโขลกกับหอมแดงไว้บนหัวนอน หาย หายแต๊เนาะ คนบ้านเฮาเนี่ยเนาะ กลิ่นมันหอม ชื่นใจ๋ สเปียร์มินต์ สเปียร์มินต์ ว่ากั๋นไปเนาะ พริกโดด เดี๋ยวรอบหน้าจะมาซอยจุ๊สู่ดีกว่า เนื้อสดๆ นะ เหมือนข้าวใหม่ๆ หวานหวาน ขาสดใหม่ๆ คาเขียงเนาะ มักไขมักมัน จิ๊นห่อเข้าไป ห่อกับใบมะตูม ขออนุญาตกิ๋นน้ำ ถ้าได้น้ำเก๊กฮวย เย็นๆ เนาะ อาจจะชื่นใจ๋เจ้า คลิปนี้ก็ฝากแหมกำนะเจ้า ใผฮักใผชอบเป๋นก๋ำลังใจ๋ กดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อช่องแม่นิดตวยนะเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า คลิปนี้อิ่มแล้วเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า